อ่ะอ่ะอ่ะโอเค
เอายังบอก
<laughs> อ่ะคือเต้ยฝากนิดนึงก็ได้อ่ะ
โอเคครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
คุณครูเต้ยจากเพจไหมกลางเมืองนะครับพี่ๆท่านใดที่ชอบงานผ้าไหมสุรินทร์นะ
ค่ะ
สามารถติดตามในเพจ Facebook ได้นะครับชื่อว่าไหมกลางเมืองครับพี่เป็นรูปคุณครูเต้ยนะครับ
ค่ะ
ใส่ชุด
ค่ะ
กากีชุดข้าราชการแขนยาวครับยืนกอดอกอยู่ก็พี่ๆสามารถติดตามรับชมไลฟ์สดนะครับผ้าไหมสวยๆแบบนี้ได้เลย
อื ม อื มทาง Facebook เนาะ
ทาง Facebook ครับ
โอเค
ส่วนช่องของแม่ชื่ออะไรนะครับแม่
คือเต้ย ช่องตะวันรัศมีค่ะ
ตะวันรัศมีได้เลยครับก็ฝากช่องตะวันรัศมีของคุณแม่ด้วยนะครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับอันนี้นะคะก็มาคือเต้ยก็มาไลฟ์ผ้าไหมนะคะทุกคนเนี่ยอยู่ตรงจุดนี้ไลฟ์ทุกวันนะคะคุณหนุ่มนะคะ ใครมาอยู่ข้างหลังอุ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แม่อยู่ใน
แม่อยู่ YouTube แล้วก็เฟเพจด้วยเพจด้วยแม่ก็ลงเพจด้วยนะครับผมนะคะอ่ะคุณหนุ่มมายังไงคะเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูผ้าไหมสวยๆนะคะวันนี้เนาะ
อันนี้คือ
นี่ของครูเต้
อันนี้มีชื่ออะไร
ย
ผ้าไหมนี้ ร้อยดาวกีตะกอ
หอยร้อยดาว
หกตะกอ ลายสะเด อ๋อประดับด้วยช้างด้านล่าง
อืม
คุณผู้ชมครับ ร้อยดาวครับ
ร้อยดาวนะ
เนี่ยอันนี้หกตะกอนะลายสวยครับคุณผู้ชม
ค่ะ
ดูความละเมียดละไมงานถักทอนะฮะเนี่ย
อืม
ฝากด้วยครับที่ตลาดผ้าไหมกรีนมอลสุรินทร์ครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะทุกๆวันอาทิตย์
ใช่คุยครับคุณผู้ชมนี่ นี่ มาดูใกล้ๆฮะมาดูใกล้ๆนะนี่ งามบอกพี่น้องหกตะกอนะฮะ
แต่ก็
เออหกตะกอครับ
ลายช้างนะ
ลายช้างนี่นี่
ตีนช้างนะทุกคนนี่
นี่เอาไหมฮะพื้นนี้ฮะ จัดซะหน่อยครับไหนๆก็มาแล้ว
<laughs> โอเคค่ะอันนี้ก็ดีเจหนุ่มเมืองสุรินทร์นะคะก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ
เออ สงสัยไม่ต้องไลฟ์แล้วมั้งครับเพราะว่าหลายช่องแล้ว งดสักอาทิตย์หนึ่ง
อันนี้ทำวิดีโอนะคะคุณหนุ่ม
เออ สักอาทิตย์
นะคะวันนี้ก็เจอคุณหนุ่มอีกแล้วนะคะทุกคนก็ นะฮะทำงานนะคะโอเคค่ะ
สวยสดงดงาม
เค เอฟ ซี นี่ <laughs> กินโชว์
อันนี้สาม ปรำตนอบ ที่หลบปรำใบหลบปรำ
นะคะ
บางบาแบบสกดละออเลยอันนี้อันนี้มันเป็นมันลีสักอันเลย
กดละโอ
พวกลูกค้าที่เขาชอบงานพรีเมียมเขาจะชอบนี่กัน รุ่นโบราณเก่า ประมาณ มือได้เลย
คือทุกวันอาทิตย์นะฮะคุณผู้ชมครับทุกวันอาทิตย์ที่
จะยมในจ้า
ตลาดกรีนมอหรือตลาดน้ำราชมงคลนะฮะ
อันนี้ราคาจูน อาณา
มาเลือกซื้อได้เลยครับผ้าไหม
ข่าวทุกคนทุกท่านนะคะวันนี้เราอยู่ตลาดกินมออยู่นะคะในวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะทักทายพี่นายรัตน์สวัสดีค่ะพี่ ค่ะเดี๋ยวขอเก็บผ้าไหมสัก นิดหนึ่งนะพี่เพราะว่า จะไปธุระด้วยเป็นยังไงบ้างฝนตกเมื่อวานได้ขายไหม
โอเค ขายค่ะ ขายดีด้วยเสื้อนี้ขายได้ตั้งสองตัว
ค่ะ เมื่อวานใช่ไหม
ค่ะ
หนูเลยไม่ได้ออกมาตลาดเลยนึกว่าเขาเขาเก็บ
ก็ฝนตกแต่ขายทั้งฝนมาค่ะ
ขายทั้งคนเลยสุดยอดเลยพี่สาวฉัน
ค่ะ ลงพอทำแล้วขายได้เป็นชุดๆด้วยเสื้อโค้ทตั้งสองตัวมาเลยเอาเลย
อือหือ
แล้วเป็นชุดทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิง
อืม ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยใช่ไหม
เพราะว่าเราขายในราคา บ้านๆนะ
ใช่ใช่ใช่
เราไม่ได้ขายในราคาเน็ต
อืม
ค่ะถ้าใครฉลาดก็ต้องเดินทางมา
เดินทางมานะคะในรัฐผ้าไหมสุรินทร์นะคะ
มาเที่ยวกัน มามาเที่ยวกันพาเพื่อนหลายคนมาแล้วก็ออกค่าน้ำมันกันแล้วก็มาได้ผ้าไหมแบบราคาไม่
อ้าว มาเลือกผ้าไหมแบบ
แบบราคาไม่ต้องเน็ตมัน
ราคา นะคะ พี่นายรัตน์ขายทั้งสีเคมีสีธรรมชาตินะคะ ทุกคน
ค่ะ
นะคะ มีให้เลือกมากมายเลยนะคะ
มีเลือกมากมาย
วันนี้มีอะไรมาโชว์บ้างคะพี่
อันนี้ มีลายนี้มา
อันนี้ใหม่ใช่ไหม
เพิ่งมา
อันนี้เป็นเคมีหรือธรรมชาติคะ
อ่ะว่าอันนี้อันนี้ อันนี้เป็นเคมีแต่ธรรมชาติเขามี
เคมี นะคะ
สวยนกยูงมาใหม่
ก็อะไรนกยูงใช่ไหมคะ ผ้านี้เอาไปต่อยอดคือเขียนทองได้นะคะทุกคน นะคะ เอาไปทำเขียนทองนะคะ นกยูงลำแพนได้สวยงามเลยนะคะเนี่ยครับ
สวย แล้วใหญ่ด้วยนะผืนใหญ่
ใหญ่ด้วย ฟืมเท่าไหร่คะพี่นี่
ผืนละ
ฟืมฟืม
ฟืมห้าสิบ
ห้าสิบนะคะ กว้างด้วยนะคะ อ่า
แล้วจับดูตัวผ้าตะโกจ้ะ
มาตะกอใช่ไหมคะ
ค่ะหนาบึ๊บ
อ่า โอ้โห ยกดอกลูกแก้ว หนาปึ๊ดเลยนะคะทุกคน
แล้วใหญ่อ่ะดูความกว้างสิเกือบ
ใหญ่
เมตร
ยาว
ยี่สิบสามสิบ
เมตรสามสิบ
อืม
นะคะทุกคน กว้างด้วยลึกด้วยเนาะพี่เนาะ
ค่ะทั้งยาวทั้งใหญ่
ลึกด้วยทั้งยาวใหญ่ด้วย อันนี้สำหรับคนอ้วนเลย
เออ
คนอ้วนคนผอมเลย
ถ้าคนผอม
คนผอมจะใหญ่มาก
คนผอมก็ได้เสื้ออีกนั่นเอง
<laughs> อืมได้เสื้อด้วย ได้เสื้อเลยนะนี่
คนตัวเล็ก
อืม
ตัดบนตัดล่าง
อืม
ออกแบบ แต่เสียดายนะ
เป็นผ้าหกตะกอใช่ไหมพี่
ค่ะ
หกตะกอยกดอกลูกแก้ว ลายนกยูงนะคะ ลายมงคลนะคะ ลายนกยูงนะ
เป็นคู่
อืม นกยูงคู่ลำแพนนะคะ
แล้วอยู่กันเป็น
ผ้านี้ถ้าเข้าไปต่อยอดได้ก็คือเขียนทองได้นะพี่เนาะ
ค่ะ
เขียนทองได้อย่างสวยงามเลยนะคะ
ได้หมดแล้วก็สวยด้วยเป็นติดไปในบ้านสำใหม่
สวย เออเป็นไหมบานๆสีนี้เขาเรียกสีอะไรนะพี่
สวย
เป็นส้มๆ
อันนี้สี สีแบบเขาเรียกว่าสีคลาสสิกคือเหมือนกับว่าสีธรรมชาติผสมสีเคมี
สีคลาสสิก อืม
เนี่ยมันถึงสีนวลนวล
มันสีนวลๆใช่ไหมคะอืม
จานี่มีเยอะนี่นี่นี่เศษเฉดนี้
อ่ะ เฉดนี้ไป เดี๋ยวเราไปดูข้างในก่อน นะคะทุกคน ในยรัตผ้าไหมสุรินทร์ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะคะ
เฉดนี้ดูว่าสีนี่
เอฟซี นะเพื่อนๆคอ
สวยมาก
เนี่ย
เนี่ยดอกกุหลาบสวยไหมใหญ่เหมือนกันเมื่อกี้ใหญ่เหมือนกัน
ใหญ่เหมือนเมื่อกี้ใช่ไหมคะอืม
ค่ะอันนี้ก็ลาย
ค่ะ
ราชทานเหมือนกันนี่
อะไรพระราชทาน อืม อันนี้เท่าไหร่นะพี่
จริง
มาไซส์นี้
คือคือเราจะบอกบอกหลักสามแต่ว่าถ้ามาถึงไม่ถึง
อ๋อค่ะค่ะ
ต้องมาอืม
ประมาณสามพันสองถึงสามพันห้า
อ่า จะ
สามพันสองนะ
ค่ะ
สามพันสองร้อยบาท
ถ้ามาถึงนี่ก็อาจจะ
ก็ถ้ามาซื้อเองเพราะว่าสามพันสองนี่คือรายการ
ท่วมท่วนมาท่วม คือราคาอืม
ส่งนะคะ พี่ราคาสามพันห้านี่เราส่งฟรีไหม
ส่งฟรีเลย
ส่งฟรีนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะมาดูเอง
ถ้าจะมา
อยากให้มาดูเองนะ เพราะว่าเราเลือกเลือกเฟ้นได้นะคะ
มาดูเอง
มีสีงาช้างด้วยนะพี่เนาะ
อืมจับหน้าสีงาช้าง
เนี่ย เนี่ยสีงาช้าง สีนี้สวยนะคะทุกคน
เออ
เนี่ย นะคะ
รายเล็กรายละเอียดก็มี
รายเล็กรายละเอียด
กับตัวลูกโฮลอยู่ทางโน้น
สวยเลย ให้เลือกเลย
ให้เลือก
ค่ะนายรัตน์ผ้าไหมสุรินทร์นะคะถ้าเราไปติดต่อที่บ้านตรงไหนนะคะพี่
นี่ก็สวย บ้านเลขที่เก้าสิบเก้าหมู่ห้าตำบลขวาวสินนรินทร์อำเภอขวาวสินนรินทร์
ค่ะ
จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
จังหวัดสุรินทร์นะคะทุกคน
บ้านอำเภอขวาวสินนรินทร์
อำเภอขวาวศรีนรินทร์นะคะนี่นะคะ
ในรัฐผ้าไหม
นายรัตน์ผ้าไหม นะคะร้านนายรัตน์ผ้าไหมสุรินทร์นะคะเพื่อนๆก็เรียกร้องเยอะนะคะถ้าลงพี่นายรัตน์ไปก็จะบูมนะทุกคน
อืมสีนี้ก็สวยนี่เนี่ยนี่นี่เนี่ยเรือหงส์สวยมาก
เนี่ยอันเนี้ย
มีคนแบบว่าโอ้ยทำไงจะได้
อืม
เนี่ยเขาโสดริมสวย
สอดริมสวยมากเลยนะคะ
หายากนะ
หาดูยากเลยนะคะ
สีสีเนี่ยสีนี้ก็สวยนะ
มีแต่ผ้า ผ้าคัดเลยนะคะทุกคนเพราะว่าพี่นายรัตน์จะเอาผ้าคัดมาเลยการทำผ้าไหมทุกวันนี้เขาส่วนมากเขาจะเป็นผ้ายกดอกไปแล้วนะคะพี่เนาะมียกดอกลูกแก้วยกดอก เม็ดมะยมนะทุกคน
พริกไทย
พริกไทยนะคะเนี่ย
แล้วอันนี้ก็เป็นแบบโบราณ
อันนี้ก็จะเป็นลายโบราณของขวาวศรีนรินทร์นะคะ
เออนี่ ชานี้โบราณ
โบราณ
อันนี้ลายโฮลกับครบ
มนประคบ
สวย
มนประคบ
อันนี้ก็ดอกพิกุล
เนี่ยดอกพิกุลนะคะ
นี่ เชิงบนเชิงล่างแล้วก็มีแถบอันนี้ก็ดอกพิกุลมันมีสีอันนี้
เชิงบนล่างเลยนะคะ พิกุลมันจะเป็นแบบสอดกระนิวด้วยใช่ไหมพี่แล้วก็เป็นพิกุลแบบทอ
ค่ะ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 อ่า อ่าแบบแบบโทธรรมดา
ธรรมดาแล้วก็เป็นเนี่ยทอกระนิวนะ
อ่า จานี่
พี่พี่เอาพิกุลทอกระนิวมาให้ดูสิมัน
สวย
ใช้ดูอันนี้จะเป็นสี สีอ่า พื้นบ้านของสุรินทร์นะคะกลางหน่อยสิพี่กลางหน่อยนิดนึงให้เขาดูนะคะ อันนี้ราคาพื้นพื้น เพราะว่าเป็นราคาพื้นจะไม่ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ได้ไหมพี่
ค่ะไม่สูงเท่าไหร่
<coughs> เท่าไหร่คะนี่
ก็ไม่แพง
ไม่แพงหนูชอบลายเล็กๆมากกว่าเลยพี่นายรัตน์
สองพันสอง
สองพันสองนะคะนี่อาบอาบน้ำยาเสร็จเรียบร้อยนะทุกคนสวยมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจับภาพให้ก่อน สวยมากเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนสวยจริงๆนะคะ นี่เขาจะสอพิกุลที่สอดนี้เพราะว่าเป็นให้ดูลวดลายเด่นยิ่งขึ้นนะทุกคนนี่ค่ะก็จะ ถ้าอัพราคาขึ้นถ้าถ้าพิกุลเฉยๆก็จะราคาหนึ่ง
ราคาหนึ่ง
ถ้าสอด
ถ้ามีเชิงบนเชิงล่างอะไร
เชิงบนเชิงล่างก็จะอีกราคาหนึ่งเออแล้วก็มีสอดกระนิวด้วยก็จะไปเพิ่มหนึ่งเพราะว่าคือการผ้าไหมก็จะเป็นถักทอเนาะพี่นายรัตน์เนาะค่ะมาได้ที่พี่นายรัตน์ผ้าไหมสุรินทร์นะคะ
จะอยู่ห่างๆนี้แหละ อ่า
อืม พี่เก็บเลยค่ะพี่พี่รับแขกเลยก็ได้พี่ อ๋อค่ะค่ะโอเคนะคะ เนี่ยนะคะ
อ๋อมีอยู่อันเดียวนะ
ทุกคน ก็มาเลือกได้นะคะร้านนายรัตน์ผ้าไหมสุรินทร์ทั้งผ้านุ่งผ้าถุงผ้าคลุมไหล่ หลากหลายมากมายเลยนะคะที่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์แล้วก็ตลาดราชมงคลตลาดกรีนมอนะคะ ก็วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลาย ไลฟ์สไตล์ by สุรินทร์นะคะก็พาทุกคนทุกท่านนะคะมาชมผ้าไหมนะก็สัมภาษณ์ เขามาเดินแบบผ้าไหมมาชมไลฟ์สดผ้าไหมแล้วก็ มา ดูของนายรัตน์ผ้าไหมสุรินทร์ด้วยนะคะ ทุกคนก็หวังอย่างยิ่งว่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อน เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุก ๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนทางช่องของเรานะคะ ขอบคุณพี่นายรัตน์ผ้าไหมสุรินทร์ด้วยที่อนุญาตแนะนำผ้าไหมในวันนี้ด้วยนะคะ ชมคลิปของเราอย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วย กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ จาก ช่องของเราต่อๆไปนะคะ สุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ
ตีออยมาจ้างนี่ส่งเตาเยอรมันเลย